สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่วงของโอแมจิมินะครับผมในวันที่ 16 เมษายน 2564 ที่จะถึงนี้นะครับผมเรื่องของดวงดาวเรื่องของโชคลาภจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ทำให้ดูก่อนในฉบับของรู้ก่อนแวะแผงก่อนนะครับผมใน ปฏิทินโหราศาสตร์นะครับของเราในวันที่ 16 เมษายนใช่ไหมครับเดือนเมษาใช่ไหมอ่ะใช่เนาะช่วงสงกรานต์พอดีนะครับเราก็จะได้รูปดาวแบบนี้ออกมานะครับก็คือประมาณมีจันทร์อยู่ที่ประมาณราศีพฤษภนะครับ2กับ8แล้วก็โยกโยกไปก็จะเจอแค่287นะครับแล้วก็ถ้าวางนะวางออกมาเราก็จะเจอแค่67นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะให้คุณแวะแผงก่อนที่67 67รู้ใช่ไหมครับว่าอายุใครเนาะเขาบอกว่าท่านผู้นี้เกิดวันที่ 21 มีนาใช่ไหม น่าจะใช่นะสายข่าวบอกมาอย่างนั้นอายุเต็มก็น่าจะ 67 เนาะแล้วก็อีกคนนึงอ่ะที่นาฬิกาเยอะๆเขาบอกว่า 76 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะนั้นก็ไม่แน่เนาะแล้ว 287 นี่ก็คือมาจากเลขท่านแน่นอนใช่ไหมครับเรารู้ใช่ไหมครับว่าคืออะไรเนาะประมาณนี้นะครับเราก็เลยแวะแผงก่อนด้วยเลขนี้ไปก็แล้วกันวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยจากสถิติที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับตั้งแต่ปี 2560 นะครับตามรูปนี้ผมก็เพิ่งได้ทำออกมาว่าจะทำ ออกมาให้เห็นว่าเนี่ยครับการใบ้ของเรานะครับเราใบ้มาจากอะไรรู้ไหมครับเราใบ้มาจากนี่เลยครับ JIMI-MODEL วันนี้เราจะมานำเสนออีกตัวหนึ่งคือเรียกว่า JIMI-MODEL นะครับ JIMI-MODEL เป็นอย่างไรนั่นคือการเอาดาวคุณจะเห็นว่าผมได้โอ้โหเป็นอะไรที่แบบพยายามเหลือเกินนะครับเนาะรวบรวมนะครับชีวิตทั้งชีวิตก็คงจะรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องของการใบ้หวยเนี่ยแหละนะครับก็สะสมมาตั้งแต่ปี 60 บางกราฟิกก็เลยต้องมานั่งทำใหม่เพราะว่าแต่ก่อนไม่ได้ทำนะครับหลังๆเนี่ยคือต้องทำใหม่หมดทั้ง4ปีนะครับก็วันนี้ได้ทำเสร็จในครึ่งแรกละนะครับทีนี้เนี่ยอยากจะนำเสนอในส่วนที่ให้คุณดูมันอาจจะเล็กนิดนึงนะครับแต่ว่าคุณลองดูสีนะครับลองดูสีว่าถ้าสมมติว่าในอย่างเงี้ยนี่คือ 17 มกราคม 60 61 62 63 และก็ 64 นะครับเราจะใช้ปฏิทินดาวจรนะครับเราจะใช้ปฏิทินดาวจรทุกๆครั้งเนี่ยจะถามว่าการใบ้หวยเนี่ยเขาใช้อะไร เขาใช้จุดธูปก็มี เนาะต้นตะเคียนก็ได้ไปขอ นู่นนี่นั่นต่างๆนานาตามวัดเนาะไปไหว้แล้วก็น้ำมนต์นู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วถามว่ามีอะไรที่ยึดเหนี่ยวแล้วก็มีอะไรที่คุณสามารถเชื่อได้ไหมว่ามันจะออกจริงหรือไม่จริงยกเว้นเลขอั้นกับเลขล็อกถูกปะอันนี้พูดกันตามหลักของคนที่แบบว่าทุกคนทั้งชีวิตก็คงจะรอวันนี้มาทุกวันใช่ปะเพราะนั้นถามว่าในเรื่องของการที่เราไปวัดไปนู่นไปนี่ไปเสี่ยงทายไปเสี่ยงเซียมซีถามว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ 100% ไหมตัวเลขเลขเด็ดเลขดังไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนถามว่าแม่นแค่ไหน คุณต้องตอบเองว่ามันแม่นแค่ไหนบางเจ้าแม่น3รอบพอคุณมาซื้อปุ๊บก็ตามก็ไม่แม่นแล้วจริงป่ะเพราะนั้นไม่มีอะไรเป็น นิรันดร์เนาะไม่มีอะไรที่จะเอามายึดเหนี่ยวได้การันตีได้ว่าวันนั้นจะออกอะไรวันนี้จะออกอะไรใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมทำตัวนี้ออกมาให้คุณดูเกี่ยวกับ JIMI-MODEL นะครับมันก็คือปฏิทินโหราศาสตร์ของเรานี่แหละนะครับเราก็เลยเรียกมันว่า JIMI-MODEL นะครับซึ่งรวบรวมมา 5 ปีด้วยกันนะครับอาจจะเล็กนิดนึงนะครับดูกันนิดนึงก่อนสีเหลืองสีเหลืองเนี่ยนะครับก็คือวันที่ดูผ่านๆไปก่อนนะเดี๋ยวจะขยายให้ดูเพราะอยากให้ดูภาพรวมนะครับสีเหลืองนะครับสีเหลืองเนี่ยก็คือวันที่ดาวจันทร์เนี่ย เขาไปกระตุ้นใน ปีต่างๆในวันต่างๆนะครับแล้วสีชมพูที่ติดออกมาเนี่ยนั่นคือตัวเลขที่ออกมานี่คือสถิติทั้งหมดเลยย้อนหลังไปทั้งหมด5ปี4ปี5ปีด้วยกันเดี๋ยวขอซูมนิดหนึ่งนะครับคุณจะเห็นเลยว่าถ้ามันติดผมทำให้คุณดูทั้งหมด5ปีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำต่อไปนะครับเพราะว่าเราเก็บสะสมเป็นรูปนี้วงข้างในเนี่ยมันคือเรื่องของดาวจรในวันนั้นนะครับสีเหลืองๆเนี่ยนั่นคือดาวจันทร์ที่ไปกระตุ้นนะครับกระตุ้นอะไรวันนั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเมื่อมันออกนะครับเมื่อมันออกส่วนสีเขียวเนี่ยผมถูกเนาะ ประมาณนั้นนะครับผมถูกนะประมาณนั้นนะหรือว่าชาวเพจเราถูกเราใบ้กันถูกนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นว่าถ้าดูจาก JIMI-MODEL ตรงเนี้ย สีชมพูคือวันที่จันทร์จรบางวันเนี่ยมันก็จะเยอะนะครับบางวันมันก็จะโอ้โหเนี่ยมี650ที่ถูกเต็งๆไปนะครับแล้วก็มีอันนี้อีก538ที่งวดที่แล้วเต็งโต๊ดกันไปนะครับอันนี้ก็เต็งโต๊ดในช่วงเวลาเดียวกันเลยมีนานะครับประมาณนี้นะเพราะนั้นจะเห็นตรงนี้นะครับว่าให้คุณดูไปเรื่อยๆนะครับโดยภาพรวมนะครับโดยภาพรวมเราเอาแค่รางวัลที่1กับ2ตัวล่างเราจะเห็นเลยว่า สีที่ติดออกมาเนี่ยก็ติดอยู่ติดสีเหลืองกับติดสีชมพูก็คือดาวจรเพราะนั้นเราใช้สูตรดาวจรนี่แหละนะครับเราใช้สูตรดาวจรนี่แหละผมซูมไล่ไปให้คุณดูนะว่าคุณจะเห็นว่าสีชมพูกับสีเหลืองเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะออกมาหมดเลยนะครับแล้วสีเขียวนั่นคือการถูกนะครับการถูกปีหนึ่งก็ถูกก็ 5-6 ครั้งได้นะครับก็มีเลขพวกนี้แล้วส่วนใหญ่จะถูก29ด้วยเนาะไม่รู้เป็นไร <laughs> นะครับเนี่ยแล้วก็ในช่วงนี้ก็จะหายไปทีนี้เดี๋ยวผมจะลองซูมใหญ่ให้ดูนิดหนึ่งไม่รู้ว่าจะ มันก็จะไม่ได้ครบ5ปีนะ ไม่ได้ครบ5ปีนะแต่ว่าลองดูกันละกันนะครับ17มกราคม2560 17มกราคม2561อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะคุณจะเห็นว่าถ้าสมมุติเราซูมออกมาแล้วเนี่ยนะครับตัวเลขที่เป็นสีชมพูตัวเลขที่เป็นสีเหลืองก่อนตอนแรกมันเป็นสีเหลืองเพราะว่าเรา เอาดาวจรวันนั้นนะครับเราจะใช้ดาวจรวันนั้นเป็นสีเหลืองนะครับเสร็จแล้วเมื่อมันออกมันถึงจะเป็นสีชมพูเพราะนั้นจะเห็นว่าดาวจรเนี่ยจะเข้าเกือบหมดอะ สีชมพูเนี่ยสีชมพูติดมาเยอะแต่บางวันเนี่ยสีเหลืองสีชมพูมันเยอะไงถูกไหมครับสีเหลืองสีชมพูมันเยอะเราก็ต้องเลือกเอาบางทีเราก็ใบ้ผิดใบ้ถูกเนาะเราชอบตัวนู้นเราไม่ชอบเลขตัวนี้เราไม่ชอบเลขคู่นี้มันก็ไม่ถูกแต่ให้ดูว่าในสถิตินะครับในสถิติมันติดตัวสีเหลืองสีชมพูออกมาเยอะนะครับจะเห็นไหมครับ915มาจากไหนก็นี่ไง19นะครับ915นวางวงนอกคือการทำนวางนะครับทำนวางก็ได้ออกมาเหมือนกันนะครับดาวจรนะครับดาวจรไม่ต้องดูอะไรเลยเอา2 9 1แต่มันมี6มี7มี0มันก็ต้องเลือกให้ถูกนะครับนี่คือ JIMI-MODEL ว่าเราเลือกคู่ถูกบางทีเราไม่ชอบ29อ่ะไม่ชอบเลยเราก็ไม่ซื้อใช่ไหม ประมาณนี้นะครับแล้วก็เนียน1945ก็ออกมาตรงนี้นะครับออกมาหมดเลยนะครับเพราะนั้นถ้าคุณดูตามนี้เนาะถ้าไล่ไปอย่างเงี้ยจะเห็นว่าตัวสีชมพูนี่ก็ถูก92อีกเพราะอะไร2กับ9ง่ายๆเลยแค่เราเลือกเราอาจจะไปเลือก2 3 9ไม่ถูกไงใช่ไหมมันก็ต้องมาเลือก29เพราะฉะนั้นโดยสถิตินะครับไม่ต้องจุดทุ่งจุดธูปอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ มันมาจากในนี้หมดเลยนะครับบางวันบางงวดเป็นงวดน้อยๆที่ออกมาแค่เลข5ตัวเดียวที่เหลือไม่ออกเลยนะครับแต่บางงวดก็ออกมาติดโอ้โห85 85มาจากไหนก็2ยก8ยก5นะครับดูตามไปให้เกิดความเข้าใจนะครับเนี่ย2อยู่กับใครอยู่กับ9อยู่กับ7มันก็ออกทั้ง2 9 7อ่ะแต่เพียงแต่ช่วงวันนั้นอาจจะถูกไหมไม่ถูกเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่ชอบเอ๊ะมันออกแล้ว เราไม่อยากซื้ออย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมครับเนี่ย297อยู่ในดาวจรมันก็ออก2729เป๊ะๆเลยเนาะอันนี้ออกอะไร260ก็เนี่ยดาวจรก็60 29อยู่ไหมเนี่ย20บางทีเราไปซื้อ260ก็ไม่ถูกใช่ป่ะไม่ได้ตัด2ตัวประมาณนั้นนะครับนี่คือ JIMI-MODEL ที่ผมทำขึ้นมานะครับให้ดูว่าส่วนใหญ่แล้วออกในเลขสีชมพูสีเหลืองสีเหลืองนั่นเองสีเหลืองเปลี่ยนเป็นสีชมพูเห็นไหมครับ656บางทีมันเบิ้ลน่ะเราไม่ชอบเบิ้ลเฮ้ยมันไม่ออกใช่ป่ะ3กับ5อยู่ไหน2ยกหน้ายกหลังเจอ35ได้2ตัวเห็นป่ะง่ายป่ะพอปีต่อมาปี2561ใช่ป่ะ2อยู่กับใคร2ไป69ไม่ชอบอ่ะไป3วิ่งมา8 38ใช่ป่ะประมาณนี้นะครับลองดูนะไล่ให้ดูนี่269ก็269เลยบางคนไม่ชอบไง219แล้วกันสมมุติผมใบ้219แล้วกันเพราะเห็น4ตัวนี้ไม่เอา2ดีกว่า169ก็ไม่ถูกถูกป่ะแต่ให้ดูว่าโดยรวมแล้วตัวเลขอยู่ในนี้เกือบหมดนะครับบางงวดมันเยอะเราจับตัวจับคู่ผิดเท่านั้นเองเราจับคู่ผิดนะครับเนี่ย ใช่ไหม306นะครับก็ ใช่ป่ะ ใช้306ป่ะ630ป่ะ2อยู่กับ8เราคิดว่าเฮ้ย2อยู่กับ8ต้องเป็น28แต่เราเริ่มดู360ใช่ป่ะมันก็ออก360เอาสิใช่ป่ะเพราะนั้นมันอยู่ที่การจับคู่ให้ถูกนะครับจับคู่ให้ถูกเนาะประมาณนี้นะครับนี่คือ JIMI-MODEL ที่สร้างขึ้นมามันก็จะมีแบบว่าที่ฮือฮาฮือฮาก็คือเมื่อข่าวที่แล้วใช่ไหมครับ1 มีนา 2564 ที่เลขเครื่องบินใช่ป่ะเราก็ใบ้ก่อนใครว่ามันมี2มี9มี3มี8มีอะไรใช่ป่ะเสร็จแล้วมี5กับ3อยู่5 3 8ละกันถูกเต็งถูกโต๊ดกันไปเยอะมากนะครับแล้วก็จะมีในช่วงปีที่แล้วที่ไอตัวพวกเนี้ยที่มัน3998ที่วงกลมมหัศจรรย์อ่ะเห็นป่ะที่ผมให้ดูอ่ะ3898นะครับวนอยู่อย่างนั้นอ่ะวนอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่ไปไหนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในเลขของดาวจรทั้งหมดเลยนะครับอยู่ในเลขดาวจรทั้งหมดนะ จะจุดธูปจะอะไรก็แล้วแต่นะครับจะอยู่ในเลขดาวจรทั้งหมดเลยนี่คือ JIMI-MODEL ที่อุตส่าห์ทำขึ้นมาอย่างบางทีในปีนั้นสังเกตปี 2562 ออก 65 มาละใช่ป่ะในเดือนมกรา แล้วมาออกอะไรอีกมาออก 56 อีกนะครับมาออก 56 อีกถามว่ามกรา65 อยู่ไหม2เล็งไปหา 65 ก็คือ 65 ถูกป่ะนะวางออกมาเป็น 79 ก็ได้เกือบหมดนะครับแต่เรายังมึนๆอยู่อ่ะไปดูอันนี้ อันนี้อาจจะไม่เจอเจอแค่ 1 ตัวเดียวนะครับ เจอ 1 กับเจอ 4 นะครับ เจอ 0 อ่ะแค่นี้เองนะครับพอมันออก 65 เสร็จแล้วมันก็ออก 56 ได้อีกเพราะอะไร 2 วิ่งไปหา 6 เนาะมี 4 อยู่อะไรประมาณนี้เนาะแล้วคราวนี้ก็บอกว่า ฝันเห็น 2 6 6 5 0 เลยเป๊ะๆเลยตรงๆไปเลยละกัน แล้ว 65 ก็มี 0 อยู่ตรงนี้มี 5 อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยที่ให้ดูเนี่ยก็คือมันไม่มีอะไรเลยอะ่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าคุณจะเอาอะไรไปออก เอา 2 6 เห็นไหม2 6 มันก็ออก 2 6 ใช่ปะ ประมาณนี้แล้วก็นวางได้ 28 นะครับ เพราะฉะนั้น ถามว่าเราจะใช้หลักอะไรในการที่จะมาดูพวกนี้ ตอบได้ไหมครับ คุณจะใช้ธูปคุณจะใช้อะไร คุณจะไปเสี่ยงเซียมซีคุณจะไปอะไรก็ตาม แต่ในที่สุดแล้วสถิติของผมเนาะ JIMI-MODEL ออกมาก็คือส่วนใหญ่นะครับ JIMI-MODEL ส่วนใหญ่ออกมาก็คือเลขสีเหลืองกลายเป็นเลขสีชมพู นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นจะเห็นว่าจากปฏิทินนี่นะไม่ต้องทำมาหากินอย่างอื่นละมั้ง แค่จับคู่ให้ถูกเท่านั้นนะครับ แค่จับคู่ให้ถูกเท่านั้น คุณก็จะได้เลข แล้วบางคนบอกว่าเอาก็เอาง่ายๆ เอาเลขที่ใบ้ไปนั่นแหละ จับคู่ทีละคู่ทีละคู่ไปนะครับ อย่างน้อยก็กำไร ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ อย่าเล่นเยอะก็แล้วกัน พวกนี้มันก็คือเรื่องของสถิตินั่นเองนะครับ วันนี้เรานำเสนอ JIMI-MODEL ให้คุณดูว่า มีที่นี่ที่เดียวเนาะที่ทำเพื่อพวกคุณจริงไหมจ๊ะเนาะแล้วทำไมไม่กดไลค์กดแชร์กดวิวกันเยอะๆ ใช่ไหมครับ สวัสดีครับ